ปฏิบัติธรรมอย่าทำเลาะๆแหละๆอย่าค่อนแคะขี้เกียจเบียดกุศล อย่าประมาทเป็นทาสวัฏวน จะอับจนขัดสนกุศลธรรม จิตแนบธรรมทำได้เพียงภพนี้ ควรสร้างดีชูชุบอุปถัมภ์ รักษาศีลให้ทานเป็นประจำ ทุกเช้าค่ำไหว้พระน้อมสวดมนต์ ภาวนาพุทโธเป็นที่ตั้ง สมาธินั่งเสียบ้างว่างส่งผล สติมาปัญญาเกิดไม่มืดมน เกิดเป็นคนมรรคผลคือหนทาง การผ่านมาผิดพลาดมามากแล้ว หยุดได้แล้วกิเลสที่ขัดขวาง อุปทานยึดมั่นต้องปล่อยวาง ให้จิตว่างกิเลสมิได้หรือ ทรัพย์ภายนอกพอกใจนั้นหาได้ ทรัพย์ภายในมีบ้างมิได้หรือ อานิสงส์แห่งทรัพย์ภายในคือ ธรรมบรรลือสู่มรรคผลนิพพาน ธรรมเท่านั้นนำเราให้หลุดพ้น วัฏวนแห่งวัฏฏสงสาร อานิสงส์แห่งธรรมนำสู่งาน อย่าเกียจคร้านเบื่อหน่ายให้ใฝ่ธรรม ธรรมคือจริง จริงคือธรรมอย่าทำเล่น ต้องย้ำเน้นอย่าเหลิงจะถลำ ให้จำไว้อย่าได้ประมาทธรรม ประมาทธรรมเมื่อไหร่ได้เห็นกรรม เห็นเช่นไรใครบอกไปเช่นนั้น ที่สำคัญบอกนั้นกันถลำ เชื่อไม่เชื่อสุดแท้แต่เวรกรรม อยากไร้กรรมนำธรรมค้ำหัวใจ อุทานธรรมพระมหาธีรนาถธรรมชาติธรรม ลิขิตโดยสมานธรรม 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 คำว่าหยุดนี้ดีจริงๆญาติโยมทั้งหลายอะไรที่ไม่หยุดเนี่ยรถวิ่งไม่หยุดในเครื่องระเบิดแน่ๆเครื่องบินไม่หยุดบินอยู่ตลอดและตกแน่นอนอะไรที่ไม่หยุดตายทั้งนั้นแหละ อะไรที่ไปแล้วไม่มีหยุดไม่มียั้งไม่มีเบรก วินาศสันตโร พังทั้งนั้นแหละญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นต้องมีหยุดบ้างเบรกความคิดความปรุงของคน ก็ดุจดังกันนั่นแหละ ต้องหยุดบ้างต้อง แตะเบรกบ้างต้องมีหยุด ฉะนั้นการหยุดจึงเป็นการดีจะได้ดูตัวเองดูหลายๆสิ่งรอบๆตัวเรา และก็จะเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนยิ่งขึ้นถ้าไม่หยุดดูอะไรมันก็ไม่เคลียร์เท่าไหร่หรอก <laughs> ผิดถูกอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวกันเพราะมันไม่รู้จักหยุดมันต้องหยุดบ้าง ถึงจะดูเห็นเรื่องเห็นราวต่างๆเหมือนเราจะดูอะไรสักอย่างหนึ่งต้องแหวกแหนออกมันจึงให้เห็นเงาเห็นน้ำสะอาด ต้องแหวกแหนเอาใบไม้เอาอะไรออกเอาผักบุ้งออกแล้วก็จะเห็นน้ำข้างล่างว่ามันใสไม่ใสฉะนั้นการหยุดดูมันจึงชัดนั่นฉะนั้นการภาวนาการทำคุณงามความดีเหมือนกันก็ต้องหยุดบ้างฉะนั้นบทกลบทนี้ก็พูดถึงธรรมะธรรมชาติแห่งธรรม คือให้จิตแนบอยู่กับธรรมสร้างคุณงามความดีปฏิบัติธรรมภาวนาพุทโธ นั่งภาวนา สร้างทรัพย์ภายในจิตในใจจะเป็นทางทำให้เราหยุดพ้นก็คือหยุด สร้างคุณงามความดีหยุดวนเวียนในวัฏสงสาร ให้เห็นธรรม สร้างแต่กรรมที่ดีเอาไว้นี่แหละเป็นลิขิตธรรมที่เขียนขึ้นมา ชื่อว่าธรรมชาติธรรมอุทานธรรมพระมหาธินาถ ที่ได้ สมานธรรมได้ลิขิตมาแล้วก็นำมาอ่านให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน เอาล่ะญาติโยมทั้งหลายการหยุดนี่เป็นการดี พระพุทธเจ้าสอนท่านพระองคุลิมานวิ่งตามพระพุทธเจ้าเอามีดไล่ฟันพระพุทธเจ้าอีดาบนะอีดาบไล่ฟันพระพุทธเจ้า วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ทัน ก็โมโหสิ โมโหพอวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะไม่ทันพระพุทธเจ้า ก็โมโหพระพุทธเจ้าก็บอกโอ้โห เราหยุดแล้ว แต่เธอน่ะยังไม่หยุดนะ เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดนะ บอกว่าท่านน่ะโกหกท่านไปเรื่อยๆเราวิ่งตามก็ไม่ทัน ท่านน่ะโกหกพระเจ้าเราไม่ได้โกหกเราพูดความจริงเราหยุดจากการทำบาปแต่เธอนั่นแหละยังไม่หยุดเห็นไหมล่ะญาติโยมทั้งหลาย การหยุดจึงเป็นการดีฉะนั้นหยุดภาวนาหยุดเตรียมตัวเตรียมใจตั้งอกตั้งใจนั่งสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย วางตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่น ทำกายให้สงบสงัดหยุดดูกายของตัวเอง นั่งอยู่คนเดียวบ้างหยุดไปอยู่คนเดียวบ้าง แล้วก็นั่งแล้วก็ตัดสินใจทำใจให้สงบนึกว่าเราตายคนเดียวเกิดคนเดียวแก่คนเดียวใครช่วยไม่ได้ ให้ตัดสินใจถึงขนาดนั้นละญาติโยมทั้งหลายมันถึงจะหยุด <laughs> ถ้าไม่ทำขนาดนั้นมันไม่หยุดกายเราก็ไม่ต้องอาศัยใคร อาศัยแต่เพียงธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น นี่เรียกว่าวาจาของเรา ก็ไม่ต้องมาพูดกับใครหยุดอุบอิบอุบอิบไม่ต้องหยุด หยุดนะไม่ต้องไปอุบอิบอุบอิบหยุดเลย ใจก็ให้มันเปลี่ยวๆนี่แหละน้อมเอาคุณของพระพุทธเจ้าพุทโธ มาฝังไว้ในดวงจิตดวงใจของเราแล้วก็เริ่มภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในจิต บริกรรมพุทโธพุทโธ ธัมโมสังโฆไม่ต้องเอาพุทโธคำเดียวนี่แหละ เอาพุทโธพุทโธนี่แหละทำให้มากก็ทำให้มาก ทำให้เกิดมโนภาพในจิตใจก็จะสงบนิ่งจิตก็มีอำนาจไม่ฟุ้งซ่าน จิตก็มีรัศมีอาศัยพุทโธในดวงจิตก็เกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาเห็นไหมล่ะหยุดดูตัวเองก็จะเกิดความดี อีกประการหนึ่งการหยุดนะหยุดอดีตอนาคตด้วย อดีตที่ล่วงมาแล้วอย่าไปค้นคว้ามันเทียวอย่าไปหามัน อนาคต ก็เหมือนกันอดีตเนี่ยก็เป็นภัยเหมือนกัน ดึงอดีตมาทับปัจจุบันไม่ดี มันยกจิตไม่ขึ้นเป็นอันตรายในการประพฤติปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามเด็ดขาดเลยไปพวกที่บ้าอดีตว่าชาติก่อนเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น ฉะนั้นสาวกของพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้นึกถึงอดีตที่ล่วงมาแล้วเป็นอันล่วงมาแล้วไม่ควรประวัติไปถึง คล้ายๆกับว่าน้ำลาย ถมน้ำลายแล้วก็ถมไปแล้ว แต่ตามไปเลียกินทำไมอันนี้ถ้าใครไปตามเลียกินน้ำลายก็ถือว่ามันน่ารังเกียจมันเป็นแต่ขี้เดียด ฉะนั้นอนาคตก็เหมือนกันหยุดนะอยู่กับปัจจุบันอนาคตก็ไม่ต้องไปนึกถึงมัน มันยังไม่มาถึง พระพุทธเจ้าท่านตรัสห้ามสาวกทั้งหลายว่าอย่านะ สิ่งใดยังมาไม่ถึงเราไม่ต้องไปแสวงหาไปค้นคว้ามัน หากว่าค้นคว้าก็เรียกว่า มันเป็นสมบัติบ้ามันพาเราบ้าไปเสียแล้ว ค้นคว้าเท่าไหร่ก็นำมาทับปัจจุบันยกจิตไม่ขึ้นจิตก็ไม่สว่างไม่ปลอดโปร่งไม่มีอำนาจ นี่แหละต้องให้ละอดีตละอนาคต ละวางอดีตอนาคตเข้าสู่ปัจจุบัน ภาษาทางธรรมท่านบอกว่าปัจจุบันนันจะวิปัสสตินะก็คือเอาพุทโธให้อยู่ในดวงจิตของเรานี่แหละจะเกิดความอัศจรรย์ ความอัศจรรย์มันก็จะต่อเข้ามาในดวงจิตดวงใจของเราสิ่งไม่รู้ก็รู้ในดวงจิตสิ่งที่ไม่เห็นก็จะเห็นขึ้นมาในดวงจิต อัศจรรย์ของธรรมก็เกิดขึ้น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอาสวะของเรามันเกิดมาแต่อดีตชาติมากองอยู่ในปัจจุบันนี่แหละมาแต่อดีตนั่นแหละไอ้อาสวะทั้งหลายกิเลสทั้งหลายเนี่ยมันทำมาแต่ก่อนนี่แหละมากองอยู่ปัจจุบันก็คือราคะโทสะโมหะมากองทับหัวเราอยู่เนี่ยทับใจเราอยู่นี่ ดำปึ๊ดดำปือดำมืดดำคื้อ ความดำดำนะมันมืดดำในใจของเราอีสานเรียกว่าหม้อดินดำ หม้อดินเนี่ยดำดำยิ่งเอาหม้อดินดำเอาไปถือกับผ้าขาวแล้ว ก็ดำไปพร้อมกันเลยทั้งสองอย่างนะ ทีนี้ หม้อดินดำไปถูกกับผ้าขาวมันก็ดำละสิอันนี้ดำปื้ดดำปือมันมากับอดีตของเราคือราคะโทสะโมหะ ทีนี้หม้อดินดำกับผ้าขาวไปถูกกันแล้วทีนี้มันก็ดำปื้ดดำปือเข้าไป ดำดำดำกระด่าง ทีนี้เราจะทำยังไงผ้าขาวมันผ้ามันขาวให้ยังไงล่ะมันดำไปแล้ว เราก็ต้องเอาผ้ามาใส่ชามอ่าง เอาผงซักฟอกฟอกเอาใส่น้ำขยี้ให้ถึงเนื้อ แล้วก็เอาไปละลายในน้ำให้หลายๆน้ำล้างดีเท่าไหร่ อาวุธดีเท่าไหร่เครื่องมือดีเท่าไหร่น้ำดีเท่าไหร่คนขยี้ดีเท่าไหร่ ความดำไหลไปตามกระแสน้ำออกไป ความขาวก็กลับมาขาวไปได้เหมือนกัน นี่แหละหัวใจของคนก็เหมือนกันพุทโธ มันก็เหมือนมาซักฟอกหัวใจที่มันดำให้มันขาวให้มันประณีต นี่แหละความดำก็คือเนี่ยราคะโทสะโมหะมันก็มาจากอนิจจังไม่เที่ยงที่เราทำมาแต่อดีตนั่นเอง ฉะนั้นพุทโธพุทโธในดวงจิตนี่แหละญาติโยมทั้งหลายธัมโมสังโฆก็ไม่ต้องว่าเอาพุทโธคำเดียวนี่แหละ ราคะโทสะโมหะมันก็หอบมาแต่หลายภพหลายชาติ มันก็มาดองอยู่คล้ายๆกับเหมือนน้ำทะเล น้ำทะเลมันดองนานๆกลายเป็นรสเค็ม แล้วก็รสเหม็นด้วยนะน้ำทะเลมันดองอยู่ในป่าชายเลนเนี่ยมันนานก็เป็นรสเค็มแล้วก็รสเหม็น ราคะโทสะโมหะก็เหมือนกันดองนานๆก็เป็นพิษเหมือนกัน ราคะเกิดได้ก็ฆ่าฟันกันได้โทสะเกิดได้ก็ฆ่าฟันกันได้โมหะก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ตั้งใจสมถะ ทำให้ความสงบเกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจตั้งใจให้มาก พุทโธพุทโธนี่สำคัญหยุดนะหยุดพุทโธ พุทโธในดวงใจของเราจ่อมาที่จิตใจของเรานี่แหละเรียกว่าปัญญา สมถะคือความสงบรักษาหัวใจ ไม่ให้นิวรณ์มันเกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจของเราไม่ให้มารเกิดขึ้นในดวงจิตนี่แหละคือความสงบ พระพุทธเจ้าเราจึงตรัสไว้อย่างนี้ญาติโยมตรัสว่าสุขใดๆสู้ความสงบไม่ได้ความสงบนี่แหละเป็นเอกเป็นนิรามิสุข ไม่ต้องสุขด้วยอามิตรเป็นสุขที่ไม่อิงอามิตรไม่ต้องอิงของใช้ของสอยอะไรทั้งนั้นแหละไม่ต้องอิงเงินทองทรัพย์สมบัติ เป็นสุขคือความสงบนะ ส่วนสุขที่มีอามิตรมันสุขร้อน สุขเนื่องด้วยคนอื่น สุขที่เป็นอามิตรของกินของใช้ทรัพย์สินเงินทองในสุขเนื่องด้วยคนอื่น อยู่คนเดียวมีกองเท่ากับภูเขาก็ไม่สุขเพราะไม่มีใครอยู่ด้วยมันต้องสุขเนื่องด้วยคนอื่น ฉะนั้นอดีต สิ่งที่ผ่านมาผู้ภาวนาท่านจึงไม่ให้ไปคิดถึงมันถือว่าผ่านมาแล้วหยุดดูปัจจุบัน เหมือนกับพระพุทธเจ้าของเราระหว่างที่พระองค์เสด็จออกไปกรุงกบิลพัสออกบวชใหม่ๆทรมานพระองค์อยู่ในป่าต่างๆในครั้งนั้นยังไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ทรมานเกือบจะ6 ปีก็ยังไม่สำเร็จอีก วันหนึ่งพระพุทธเจ้าของเรานี้ที่เป็นพระโพธิสัตว์เป็นมหาบุรุษก็ได้ตรองถึงอดีตคิดว่าโอ้ย ก่อนบวชเราเป็นพระราชาปกครองกรุงกบิลพัส มีพระราชบิดาราชมารดา มีราชบุตรมี มเหสี เราก็มีทศพิธราชธรรมเหมือนกัน มหาชนก็ได้ความสุขจากเรา นะ พระพุทธเจ้าของเราเป็นมหาบุรุษได้ตรองในพระทัย ก็ระลึกไปอดีตว่าโอ้นางสนมตั้ง 60,000 เห็นไหมล่ะนึกถึงนางสนมและนางบำเรอ พระมหาบุรุษก็ตรอง พระนางพิมพาเป็นนางเอกเลยในใจมกุฎราชกุมารที่เกิดใหม่ๆก็น่ารักชื่อว่าราหุล พระพุทธเจ้าเป็นมหาบุรุษได้ตรองถึงอดีตแหมพอคิดแล้วกระตุกเลย โอ้โหมันเป็นภัยใหญ่นะนี่เห็นไหมล่ะ มันเป็นภัยใหญ่มารมาทุกทิศทุกทางขี่ช้างมาขี่ม้ามา ร้องชัยโยมาขี่เครื่องบินมานี้ พระพุทธเจ้าเป็นมหาบุรุษบำเพ็ญเพียรอยู่สะดุ้งในพระทัย เอามือออกวางที่หน้าตักวางไว้ที่ขา นี่แหละอันตรายอดีต พระพุทธเจ้าได้ตรัสห้ามพระสาวกว่าอย่าไปนึกไปคิดสิ่งที่ล่วงมาเป็นอันตราย อนาคตก็ยังไม่มาถึงหยุดอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปนึกไปคิดอันตราย danger ทางโค้งทางเลี้ยวอันตรายหลุดได้ทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราชนะกิเลสที่ใต้ต้นโพริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ชนะด้วยปัจจุบันปัจจุบันธรรม ปัจจุบันนันจะวิปัสสตินี่แหละ ชนะด้วยวิธีนี้พระองค์จึงนำมาสอนสาวกให้บรรลุตามพระพุทธองค์นี่เรียกว่าหยุดดูตัวเอง หยุดพุทโธพุทโธทำจิตใจให้มันสะอาด ให้คลายจากความดำความขาว ออกจากความดำความขาว ให้มันขาวสะอาดสะอาดยิ่งกว่า นี่แหละเรียกว่าสมถะทำใจให้สงบ ถ้ายังไม่สำเร็จเราก็ต่อด้วยวิปัสสนาทำจิตให้มันเห็นแจ้ง วิปัสสนาก็คือทำจิต ของเราให้รู้แจ้งเมื่อจิตของเราสงบจากสมถะก็ค้นคว้าอวัยวะร่างกายสังขาร ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยง อวัยวะร่างกายไม่เที่ยงสังขารมันแปรเรื่อยๆ คล้ายๆกับเครื่องจักรโรงสี เอาข้าวใส่แล้วทำงานตึงตังตึงตังคายออกมาเป็นแกลบเป็นรำ เรากินทางปากนะเอามากินต่อกินลงไปแล้วมันก็ทำงานตึงตังตึงตังธาตุไฟมันก็ย่อย มันเป็นอย่างนี้แหละ เอามือคำดูหัวใจมันตึกตักตึกตัก <laughs> หัวใจฉีดโลหิตเลี้ยงอวัยวะร่างกายมันทำงานอยู่มันเต้นอยู่ทุกครั้งมันไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ ให้เห็นทุกข์อนิจจังอนัตตาทุกขังค้นคว้าดูในจิตของเราที่หัวใจมันเต้นๆอยู่เนี่ย ที่บอกว่าหัวใจเต้นไม่ปกติมันไม่เคยปกติสักครั้งหัวใจมนุษย์มันไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ นี่แหละสมาธิก็ไปดูความเต้นตึกตักตึกตักความไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะ ฉะนั้นสมาธิ ที่พระพุทธเจ้าสอนจึงเป็นของดีพระพุทธเจ้าจึงปฏิบัติทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา ก็ได้ชนะกิเลส ก็คือสมถะความสงบจิต นอกจากนั้นวิปัสสนาก็คือค้นคว้าอวัยวะร่างกายสังขารทุกส่วน หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านจึงบอกว่าอัฐิกระดูก เจริญกระดูกกะโหลกศีรษะของเราเป็นยังไงขาเป็นยังไงเยื่อในกระดูกเป็นยังไง ให้คาดคะเนเอาซะก่อนเพราะว่ากระดูกมันเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นกะประมาณเอาทำบ่อยๆให้ความรู้กว้างขวางกว้างขวางลงมาถึงคอกระดูกเป็นแล่งๆลงไปถึงบั้นเอวกระดูกขึ้นถึงเท้า ยกเท้าขึ้นก็ศีรษะ ยกศีรษะลงถึงเท้าอนุโลมปฏิโลมให้ชำนาญ ให้ชำนาญการพิจารณากระดูกนี่เรียกว่าให้มันเห็นในตัวนั่นแหละหยุดดูปัจจุบัน นี่พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเห็นปัจจุบันนี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ไม่ได้เห็นที่อื่น เห็นที่ใจของเรา ฉะนั้นวิปัสสนาก็คือทุกขังอนิจจังอนัตตาไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่มั่นนะ พวกนี้แหละ มันเป็นของไม่แน่ไม่นอน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายการหยุดดูตัวเองจึงเป็นประการสำคัญ ขอให้หยุดดูนะวันหยุดและหยุดจากกิเลสหยุดดูตัวเอง หยุดไปทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาคือหยุดดูตัวเอง ฉะนั้นอย่าไปบ้านแต่สมบัติอยู่ทางบ้านอย่างเดียวสมบัติของโลกเป็นของกลางไม่ใช่ของใคร ของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของพระปัจเจกก็ไม่ใช่ของพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ของปู่ย่าตายายก็ไม่ใช่ มันเป็นของกลางของเอาไปไม่ได้ถ้าเอาไปได้เช่นนั้นปู่ย่าตายายเอาไปหมดแล้ว ไม่เหลือซากให้พวกเราใช้หรอก ดินน้ำลมไฟก็เอาไปไม่ได้คงอยู่ในโลกนี้แหละ คนเกิดในโลกคนตายในโลกเกิดในโลกตายในโลกสืบทอดมรดกสืบพันธุกรรมกันไปตามอำนาจของกิเลส พอสิ้นลมตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ เอาไปได้แต่บุญแต่บาปเท่านั้นแหละญาติโยมทั้งหลายอย่าไปสนใจให้มันมากจนเกินเหตุ ให้ฝึกฝนตัวให้มาก เป็นตัวเองให้มันมากอยู่กับสมถะอยู่กับวิปัสสนา นี่แหละท่านพระอาจารย์มั่นจึงบอกว่า ธรรมทั้งหลายสว่างไสวทั้งกลางวันกลางคืนไม่ปิดบังอวัยวะร่างกายสังขารของเรานี้เปิดเผยอยู่ มันทำงานอยู่เช่นนั้นมันไม่เที่ยงนะ นี่แหละท่านพระอาจารย์มั่นท่านบอกว่าหัวหนึ่งแขนสองขาสองความเกิดความแก่ที่แท้จริง มันเป็นอย่างนี้เป็นความจริง นี่แหละให้เราพิจารณาหยุดนะหยุดทำความดีแล้วก็ เอาพระธรรมไว้ในใจของเรานี่แหละธรรมชาติของธรรมมันเกิดที่ตัวเรานี่แหละคือสิ่งที่ดีที่งาม